ข่าวด่วน ในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 3 กุมภาพันธ์ เกิดเหตุการณ์สัตว์ร้ายโจมตีร้ายแรงสองครั้งในเขตซูของเมืองฉีเป่ย ตำรวจในที่เกิดเหตุระบุว่าเป็นเหยื่อเป็นชาวบ้าน ชื่อเจียงมู่เซียง อายุ 65 ปี ซึ่งศพในจุดเกิดเหตุกระดูกหักทั้งร่าง และหัวใจกระเด็นออกมาจากตัว พบร่องรอยผิดปกติ เต็มจุดเกิดเหตุ และทางตำรวจไม่สามารถระบุทิศทางที่สัตว์ร้ายหลบหนีได้ เมืองฉีหยวน โรงเรียนมัธยมหมายเลข 40
ข่าวนี้น่ากลัวจัง เมื่อเร็วๆนี้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมากมาย สัตว์ร้ายมาจากชานเมืองงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือฉันต้องรับหนังสือพิมพ์ทั้งหมดแล้วก็เอามาเก็บในห้องซ่อมบำรุงของโรงเรียน อ้าย เคยคิดว่าพนักงานซ่อมบำรุงคนใหม่จะมาซ่อมหลังคาไหม ผู้ชายแบดบอยนี่คือสเปคฉันเลย เขาสูงเท่าไหร่ น่าจะสูงเกิน 180 เซน สูง 190 เซนแน่ๆ แต่เธอรู้ไหมว่า บางครั้งเขาก็ทำให้ฉันกลัวนิดหน่อย แค่ฉันสบตาเขาบางทีฉันก็อยากจะวิ่งหนีไปให้ไกลจากเขา นั่นซูถิงไม่ใช่เหรอ เธอดูอะไรอยู่ ยีโง่เง่าตัวน้อยคนนี้กำลังเก็บขยะอีกแล้วใช่ไหม ขยะ เนี่ยเหรอ หนังสือพิมพ์เนี่ยนะ กระดาษหนังสือพิมพ์พวกนี้มีราคา 5 หยวนต่อกิโลกรัมเลยนะ ถ้ายิ่งเป็นหนังสือพิมพ์เก่าจะมีค่ามากขึ้นไปอีก ถ้าเอามารวมกันก็ได้เงินแล้ว เธอคงไม่เข้าใจ เฮ้อ ทำหน้าแบบนั้นหมายความว่าไง เก็บขยะขายแล้วกล้าทำหน้าตาสูงส่งอีกเหรอ ฮะ เธอ หึ อะไรไม่ทราบ เธอทำตัวแบบนี้มาตั้งแต่อยู่มัธยมนะ เลิกเล่นละครได้แล้ว เขาคือใคร
อยู่ให้ห่างจากตรงนี้
นั่นเป็นพนักงานซ่อมบำรุงนี่
เธออยู่ในพื้นที่การทำงานของฉัน
ไป ไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ ไปกันเร็ว น่ากลัวมากๆ ไปกันเร็ว
อย่าดึงแขนเสื้อฉันสิ เธอจะเอาอะไรเหรอ
ขอโทษค่ะ ทำไมผู้ชายคนนี้ทำให้ฉันเย็นสันหลังวาบ แต่ เขาก็ช่วยฉันไว้ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ วิ่งละ เขาน่ากลัว เขาน่ากลัวเกินไป โชคร้ายสุดๆ ที่ฉันต้องมากวาดลานโรงเรียนกับเธอนะ ฉันไม่ยอมอยู่ที่นี่ตามลำพังกับเธอหรอกนะ อยู่คนเดียวให้สนุกละ กวาดลานโรงเรียนให้สะอาดล่ะ ถ้าไม่อยากโดนครูว่า เธอ อะไร จะไปฟ้องครูก็ไม่มีประโยชน์ กล้องที่นี่พังไปตั้งนานแล้วนะ จะบอกใครที่ฉันปีนกำแพงหนีนะ เปล่า ฉันหมายถึง ประตูไม่ได้ล็อกอ่ะ เธอไม่จำเป็นต้องโดดก็ได้ ฉันชอบโดด อย่ามายุ่งเรื่องของฉัน ฉันลืมถามช่างซ่อมบำรุงไปเลยว่า ฉันจะเข้าไปเอาหนังสือพิมพ์ที่เก็บไว้ได้ไหมนะ ถ้าฉันเจอเขาอีกครั้ง ฉันต้องไม่ลืมถาม เย่ กว่าจะเสร็จแล้ว อ้ายเสียงของเธอ ร้องเหรอ เธอร้องดังมากนะ ฉันควรไปดูไหมนะ แต่ถ้าเธอเห็นฉันจะอารมณ์เสียกว่าเดิมหรือเปล่า ทำไมถึงต้องอารมณ์เสียทุกครั้งที่เห็นฉันด้วยนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย หมาป่าไม่ใช่เหรอ ปกติหมาป่าตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ มนุษย์ มีหนูตัวน้อยแอบเข้ามา
อะ จับได้แล้ว ฉันจะกินเธอ